คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบไต่แรงกันนะครับ การไต่แรงเนี่ย เราไม่สามารถไต่แรงจากหน้านี้ได้นะครับ หน้าเล่นทั่วไปหน้าฝึกอบรมนะครับ ฝึกอบรมเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบทั่วไปนะครับ เราจะไม่ได้แต้มเป็นถ้วยรางวัลนะ แต่เราจะได้แต้มพวก เอ็กซ์ พี นะครับ เอาไว้อัพ skill แต่ว่า พวก skill นะครับ เนี่ยพวก skill อะไรที่ต้องปลดล็อกพิเศษเนี่ย เราต้องเลื่อนขั้นอันดับนะครับ เห็นไหม มันจะปลดล็อกให้นะครับ การจะได้รับแต้มถ้วยรางวัลนะครับ เราต้องเล่นผ่านโหมด rank เท่านั้นนะ ก็คือการแตะที่คำว่าเล่นนะครับคำว่าเล่นนะ มุมล่างขวานะครับ จะมีการเล่นอยู่สองแบบก็คือ สร้างล็อบบี้นะครับ สร้างล็อบบี้ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ใครที่ add เพื่อนไว้แล้วเนี่ยก็นัดเพื่อนมา สี่ห้า คนนะครับ ไปเล่นด้วยกันมันจะมีโอกาสชนะมากกว่า แต่ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็แตะเล่นไปครับ มันจะเป็นการสุ่มนะครับ สุ่มแผนที่นะ สุ่มแผนที่นะครับ จะเป็นโหมดหลบหนีสุ่มแผนที่ ใครที่จะเล่นโหมดจัดอันดับนะครับ แนะนำให้เล่นโหมดทั่วไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะ เล่นโหมดทั่วไปก่อนนะครับ ด่านนี้คือกุญแจนี่ค่อนข้างหายากนะ สำหรับคลิปนะครับ วิธีการเล่นแต่ละแผนที่เนี่ยผมทำไว้หมดแล้วนะ สามารถไป ค้นหาได้ในช่องได้เลยนะครับ หรือว่าใครค้นหาไม่เจอเนี่ย พิมพ์ที่คอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวผม ก๊อปลิงก์ให้นะครับ ถ้าใครหากุญแจไม่เจอนะ มันมักจะมาอยู่ชั้นวางชั้นสุดท้ายนะครับ ถ้าใครที่แบบหาจนทั่วแล้วไม่เจอเนี่ย มันมักจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลองฝึกก่อนนะครับ ฝึกให้เล่นเป็นก่อนแล้วก็ ค่อยมาเล่นโหมดจัดอันดับนะครับ แผนที่นี้นะครับ ทุกคนที่ยังอยู่รอดนะ จะต้องเข้าประตูนะครับ ถ้าเข้าประตูกันไม่ครบนะครับ เกมก็ไม่จบนะ วิธีการแอดเพื่อนนะครับ จะมีอยู่สองวิธีนะ ก็คือ การแชร์ ไอ ดี นะครับ กดตรงแชร์ ไอ ดี นะครับ ไปที่ ไลน์ ก็ได้นะครับ ใครมี Messenger ก็ไปที่ Messenger นะครับ ให้ไปที่แค่ช่องข้อความนะของใครก็ได้นะครับ แต่เราไม่ต้องกดส่งอ่ะ ให้เราก๊อป ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตรงนั้นไป แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ ให้เพื่อนเอาไปกรอกนะ เนี่ยตรงบวกนะครับ เนี่ยใส่ Player ไอ ดี นะครับ ไอ ดี มันจะค่อนข้างยาวนิดนึง แต่ถ้า คนรู้จักกันนะครับ ถ้าเพื่อนรู้จักกันเนี่ย ผมแนะนำตรงนี้นะครับ ก็คือการสร้างห้อง สร้างห้องนะครับ ห้องไหนก็ได้ เราเป็นห้องส่วนตัวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้เพื่อนนะครับใส่ รหัสห้อง เข้ามานะครับ อันนี้มันจะค่อนข้างง่ายกว่า ถ้าใครที่เพื่อนที่รู้จักกันนะครับ หรือว่าคุยกันตลอดเนี่ย ให้เพื่อนเข้ามาในห้องนี้ก่อนนะครับ สร้างห้องแล้วก็ให้เพื่อนเข้ามา ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ให้อีกตัวเนี่ยนะครับ หรือว่าเราก็ได้ แตะที่รูปคนนะครับ รูปคนนะ ข้างล่างนะครับ แล้วแตะรูปบวกนะครับ บวกที่ชื่อของเรานะ บวกที่ชื่อของเรานะครับ แตะปุ๊บ ส่งคำขอเป็นเพื่อนแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ข้างล่างนะครับ เห็นไหมขึ้นหนึ่งละ หนึ่งนะครับ แล้วก็มาแตะที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ใช่ไหม คนที่ ชื่อที่ผมแอดเมื่อกี้นะครับ แตะที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วกดเพิ่มเพื่อนครับ ก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ อ่า แล้วก็การเล่นกับเพื่อนก็คือการสร้างล็อบบี้นะครับ แตะที่สร้างล็อบบี้ แล้วก็แตะที่บวก แตะที่เพื่อนนะครับ แล้วก็กดดังนั้น ส่งคำเชิญไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามา ต่อไปนะให้กดพร้อมนะครับ กดทุกคนนะคำว่าพร้อมนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันจะสุ่มห้องนะครับ มันจะสุ่มห้องการเล่นโหมด จัดอันดับนั่นเอง การเล่นกับเพื่อนก็สร้างล็อบบี้แล้วก็แอดเพื่อนเข้ามานะครับ อันนี้คือการเล่นกับเพื่อนนะ แต่ถ้าใครจะไปกับคนอื่นนะครับ ถ้าใครจะไปกับคนอื่นก็แตะที่ คำว่าเล่นนะครับ มันก็จะสุ่ม ห้องให้นะครับ เป็นโหมดหลบหนีแล้วก็สุ่ม แผนที่นะครับ